เฮ้ย ทำไมเวลาทำคลิปที่ไร ผู้ติดตามแค่หนึ่งทุกที ส่วนคลิปที่เป็นเมลอนพีเก้าสี่ ส่วนคลิปที่อัพโหลดมา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมคลิปที่อัพโหลดมามันหายอ่ะ อัพโหลดไปดิ เอ้า อะไรเนี่ย โอ้ย เข้าไปสิ ดูหน่อยดิ อ๋อ เออ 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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เสร็จแล้ว เออ มา โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกคน เอ้ย ทุกคนจำได้ไหมว่าวันนั้นผม อ๋อ รู้แล้ว ลืมอัด Roblox ไอ map อันนั้นเลย ไม่เป็นไร map สองคือ map อะไรนะ น่าจะ map อะไรวะ ประมาณแถวๆเนี้ย เฮ้ย อีแม่คุงวะเนี่ย อีแม่คุงวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ มันไม่ใช่อีแม่คุง อีแม่คุงแม่งแม่งรักแต่ตัวเอง มันไม่รักอะไรเลย อืม ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ใครก็ ใครก็ไม่รู้ขอมา คือตอนนั้นอะผมมาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอะแล้วคลิปเก่าผมอะมันอะมันมีคลิปที่เปิดหน้าอยู่ แล้วตอนนั้นนะผมไปเจอเด็กที่อายุเดียวกับผมนะฮะ เขาก็บอกว่าให้ผมเนี่ยเล่น เล่นประมาณอะไรอะประมาณสาม วีนี้มันดึกแล้วนี่วะ โอ้เกมเกมเอ้ยเก็บอาหารเก็บอาหารเก็บอาหาร เฮ้ยทุกคนถ้าตาย ถ้าตายแล้วอาหารยังอยู่ปะช่วย โอ้ยเราวิ่งไม่ได้เพิ่งเกิดมา วิ่งได้แล้ววิ่งได้ แล้วทำไมกดวิ่งอะกดวิ่งไม่ได้ ทุกคนช่วยด้วย เออ ฮะ ฮะ สุขภาพยังหนึ่งร้อยอยู่อะไรอะ เอ้า ทุกคน ทุกคนมันเกิดบั๊กอะไรขึ้นทุกคน รีใหม่ไหม โอเคทุกคน ถ้าอยากให้ผมเล่นแบบไหนก็บอกได้เลยนะ เอ๊ะแบบนี้เอ้ย เฮ้ย ไป ไปด่านสุดท้าย ไป เออ ทรัพยากรยังฮะ ทำไมคนอยู่โลกอันนี้กันเต็มนะเฮ้ย ทำไมรู้สึกมันไม่ใช่เลย จะบอกนะว่าเกิดที่เดิม สิบวิ โอ้ย เดี๋ยวข้ามไปเลยดีกว่า โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ เอ้า โอ้ ระยะไม่ถึง ระยะไม่ถึง อันนี้ก็มีไฟเนาะ ไอแผ่นนี้น่าจะ กระโดด กระโดดไม่ออก อ๋อ เมื่อกี้เผลอกดอันนี้ เอ๊ะ หรือว่า หรือว่ากดอันนี้แล้วมันกระโดดไม่ไป ทุกคนช่วยบอกหน่อย อืม ต้องเล่นใหม่หมด แผ่นเลื่อน เอ้า เอออะอะไร อะไรอีกเนี่ย อะไรอีกเนี่ย โอ้ วุ่นวายเกิน แผ่นสามนี่เลื่อนเนาะ เอ้า โอ้ สินค้า มานี่ ถ้ายังไม่ผ่านนี่จะเอาปืนเนี่ยมายิงเกม ว้า เกือบ ลืม <laughs> ลืม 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 คือวันนี้จะเริ่ม จะเริ่มเล่นให้แบบ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัดไปเลย โอเคมา ไหนดูซิ เอ๊ะ เออ แต่ว่านี่มันรหัสรองไม่ใช่หรอวะ เออ ไม่เป็นไรหรอก แค่บอกรหัสเขาไป รหัสเขาเชื่อแล้ว จำได้ว่าเซิร์ฟนี้เขาเชื่อง่าย เฮ้ย มีพี่นิวด้วยเหรอ เอ้า ไม่เป็นไร มันเป็นแค่หน้าปก ไหนดูสิ เฮ้ย มันจะ โอ้ย ไม่ใช่แบบที่เล่นกัน เอ้า กดผิดแค่นี้เอง ทำไมต้องออกด้วยอ่ะ โอ้ยหาเล่นแบบอะไรไม่ได้เลย ทุกคนช่วยเลือกกันให้หน่อย หรือว่าให้ค้นหาก็ได้ อีปาด อีปาดมันอันนี้รู้ว่าหรือยังวะ อีปาดน่าจะแอดมาแล้วมั้งเพื่อนที่โรงเรียนอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องเล่นมันจบ เอาเนื้อเรื่องพอแล้ว มา เดี๋ยวต่อ อี พี สอง อ่ะ คือจะบอกอะไรให้นะ ทุกคนบอก ทุกคนบอกมานะ ว่า เพื่อตัวเองเนี่ย ใส่เสื้ออะไรมา เพราะว่าจะได้ จะได้ทำงานให้คุณ เพราะว่าแบบผมเนี่ย ไม่เหมือนกับคนอื่น คนอื่นเขาไม่ได้จะทำงานให้ เอฟ ซี แต่ผมเนี่ยชอบทำงานให้ เอฟ ซี มากเลย อย่างเช่นหน้าปกข้างหลังเนี่ย หน้าปกข้างหลังปกติมันจะไม่ได้เป็นผมสีฟ้าอย่างนี้นะ เสื้อก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วย เสื้อคือมันจะเป็นสีดำอยู่แล้ว เป็นฮูด อ่า แล้วผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบ เห็นตรงนี้ไหม เห็นไอ้ที่ยืดออกมาไหม นั่นแหละ มัน มันคือ มันจะเป็นผมสีนั้นอะ ผมสีประมาณเนื้อเนื้อ นั่นแหละ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะ โอเค เออ ไม่ใช่ อ๋อ เพิ่งใช้เป็นแล้ว ใช้เป็นแล้ว ทีแรกก็ใช้ไม่เป็น เออ เราก็ เนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้ที่มันยืดออกมาเนี่ย เนี่ย โอ้ย ลุกไปสิ ลุก เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าอันนี้มันจะหายปะ น่าจะหายแหละ เอ้ย ไม่ ไม่น่า โอ้ โอ้ มาจากไหน มาจากไหนเนี่ย เออ เออ เอาเก็บไว้ เอาเก็บไว้ เออ ตัว สำหรับตัวนี้ก็จบคลิปไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย